นี่นี่คิดยังไง นายได้หนังสือเรียนวิชาสังคมของฉันมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ อะ ฉันเพิ่งจำได้ว่าวันเนี้ยมีเรียนด้วย เอ้า ฉันนึกว่านายอ่ะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วสิอีกนะซาซิมิ ก็นายอ่ะเป็นคนที่บอกให้ฉันอ่ะจัดเตรียมหนังสือมาเรียนวันนี้อ่ะ อืมก็นั่นน่ะสิ สงสัยนะฉันจะตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะก็วันเนี้ยมันเป็นวันเปิดเทอมนี่นา นี่ ซาซิมิ นายจะตื่นเต้นไปทำไมอ่ะ พอถึงคาบเรียนทีไรนะนายก็หลับทุกทีอ่ะ อุ๊ย อืมก็จริงของนายนะคิดยังไง แต่ว่าฉันก็อยากมาเรียนนี่นาจะได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนเลยอ่ะ เอานะเอานะ ช่างมันเดี๋ยวนายอ่ะยืมของฉันอ่านก่อนก็ได้นะแมวแมวอ่ะฉันไม่ชอบอ่านนะ ฉันชอบฟังมากกว่า
ฮะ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  ว่าไงซาซิมิฮะคิดาเงะไง
เน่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 พวกนายพวกเราพวกเรา ฉันได้ข่าวมานะว่าวันเนี้ยจะมีอาจารย์คนใหม่มาสอนด้วยแหละ เห็นว่านะอาจารย์คนเนี้ย เขาดุมากเลยอะ
เฮ้ย จริงเหรอซุเนจิมะ แต่แต่ฉันว่านะอาจารย์คนเนี้ยเขาไม่ดุเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ฉันอะดุยิ่งกว่าอีกอะ
ใช่ใช่ใช่อ้วนเนี่ยเชื่อเลยนะว่าถ้าพวกเราตั้งใจเรียน อาจารย์ก็คงจะไม่ดุพวกเราหรอกชิงๆนะ อืม นั่นน่ะสิฉันว่านะจริงอย่างที่ลินลินพูดเลยนะฉันว่านะพวกเราเนี่ยตั้งใจเรียนดีกว่านะใช่ใช่ใช่ไปพวกเราเข้าเรียนกันเถอะ อ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคนห้องป .ห้า ทับสองด้วยนะ วันนี้เนี่ยผอ.มาเองเลยนะผอ.เนี่ยจะมาบอกข่าวดีกับนักเรียนทุกคนนะ วันนี้ห้องเรานะหรือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีอาจารย์สังคมมาสอนใหม่นั่นก็คือ อ่า ไม่บอกดีกว่านะ เดี๋ยวเอาเป็นว่านักเรียนทุกคนเนี่ยไปเจอกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวอืมแต่เขาจะมาแล้วแหละนะอีกประมาณสิบนาทีแต่เขาก็มาแล้วนะนักเรียนนะ พอเนี่ยจะให้ คุณครูกิ่นจันนะเป็นคนดูแลนักเรียนไปก่อนนะจนกว่าอาจารย์คนใหม่จะมาโอเคนะ ฝากดูแลด้วยนะครับคุณเอ่อคุณครูกิ่นจันนะ ได้ค่ะท่านผอ.ยังไงซะดิฉันเนี่ยก็ต้องดูแลเด็กเรียนห้องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เชิญท่านผอ.ค่ะ เชิญอยู่ในความสงบด้วยนะคะคุณครูจะให้เวลานักเรียนคุยกันห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์คนใหม่ก็จะมาแล้วนะจ๊ะเชิญ นี่เพื่อนป้อมนายอยากรู้ไหมว่าตอนปิดเทอมอ่ะฉันไปทำอะไรมาฉันบอกเลยนะว่าฉันอ่ะไปทำความดีมาด้วยแหละ
อะ
ไม่ไม่รู้สิเพื่อนตู่แล้วแล้วนายไปทำอะไรมาล่ะอย่าอย่าบอกนะว่า นายไปให้ข้าวหมามา
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานน่ะฉันไปที่วัดมาแล้วฉันไปซื้อขนมมาให้ปลาใช่ไหมล่ะแล้วฉันเห็นปลามันว่ายน้ำอยู่ในน้ำอ่ะเออ
หืม อือฮึ อ่าฮะ อืมอืม
แล้วทีเนี้ย
ฮะ
ฉันก็ไปหยิบมันขึ้นมาเพราะว่าฉันกลัวมันจมน้ำฉันหยิบมาไว้มันบกนะแล้วสุดท้ายนะมันก็นิ่งเลยแหละ
อ่ะ อย่า อ่ะอย่าอย่าบอกนะว่า
ฉันว่านะ มันคงดีใจอ่ะที่ฉันช่วยมันขึ้นมาเออ
อือหือเพื่อนตู่ฉันว่านะนายต้องได้บุญแน่ๆเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะคนอย่างฉันนะ นิสัยดีอยู่แล้วอ่ะเออเชื่อไหมอ่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
แต่ว่านะฉันช่วยมันมาได้แค่ตัวเดียวเองอ่ะเพราะว่าพอฉันจะช่วยตัวที่สองใช่ไหมอ่ะแล้วอยู่ๆนะคนก็มาด่าฉันเลยอ่ะ
เอา อืม ฮะ
ไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิดนะแต่ว่าฉันวิ่งหนีเลยอ่ะเพราะว่าฉันไม่อยากให้คนเขามาด่าฉันบ่อยๆอ่ะ
อืมนะนายทำถูกแล้วล่ะเพราะว่าถ้านายช่วยอีกตัวหนึ่งนะนะ นายอ่ะจะได้เป็นเทวดาเลยอ่ะเชื่อไหมอ่ะเพื่อนตู้ <laughs> โอ้ย ฮาจังเลยคนนี้
สวัสดีค่ะนักเรียน
ไว้ มาแล้วเหรอคะคุณครู เฮ้ยให้ฉันรอตั้งนานเลยนะคะรอตั้งห้านาทีนะ เข้ารังจะมาสายอีกนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ดิฉันไม่ได้มาสายแต่อย่างใดเลยนะคะ
หืม
ดิฉันมาก่อนเวลาด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ดิฉันต้องมาสิบโมงสิบนาที แต่ตอนนี้สิบโมงสองนาที
โอ้โห ตรงเป๊ะ
ดิฉันไม่ได้มาสายนะจ๊ะ ประทานโทษด้วยค่ะ
<coughs> ขออภัยเหมือนกันเช่นกันนะคะ โอเค อ่าเชิญเลยนะคะคุณครูเดี๋ยวอีฉันเนี่ยขอตัวไปเล่น TikTok ก่อนนะจ๊ะ ตืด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  อืมอืม
ไหนดูสิหน้าพวกเธอ ไม่เห็นเหมือนหน้านักเรียนที่ฉันเคยสอนเลยนะจ๊ะ แต่ก็ช่างเถอะ นักเรียนยืนขึ้น นั่งลง เอาล่ะฉันขอเช็คดูซิว่าพวกเธอมีใครบ้าง
อืม
หน้าตาพวกเธอนี่ดูไม่ฉลาดเอาซะเลยนะจ๊ะแต่ก็ช่างเถอะฉันทำให้พวกเธอฉลาดได้เหมือนกัน เอาล่ะ ยืนขึ้น นั่งลง ดี พร้อมแล้วใช่ไหมคะนักเรียนมาเริ่มกันเลยค่ะเปิดไปที่หน้าสองร้อยนะคะวิชาสังคมนะจ๊ะ เรื่อง ความเป็นผู้นำต้องทำยังไง
เออ คุณครูครับ
มีอะไรจ๊ะนักเรียนฮะ นี่กล้ามาขัดตอนคุณครูสั่งนั่นเหรอฮะนักเรียน
หืม
วายพอรูปหรอโอ้มีมีอะไรจ๊ะ
พวกเรายังไม่รู้จักคุณครูเลยครับผม
อ๋อนั่นเหรอจ๊ะ โอเคค่ะได้ค่ะเอาล่ะนักเรียน เชิญแนะนำตัว เริ่มจากคนแรกเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ คิดาเงะครับ ถึงผมจะฉลาดแต่ว่าผมก็เก่งนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อ ซาซิมิครับ ถึงชื่อผมจะอร่อยแต่ผมก็แซ่บครับ
สวัสดีครับคุณครูสวย
ว้ายเอาไปสิบคะแนนนะจ๊ะ
ผมชื่อว่าเซเนอาจิมะครับ ผมเนี่ยหล่อที่สุดในห้องแล้วเชื่อไหม
ฮะ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เจ้า
ไม่เชื่อ
เอ๊ะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าจาโจนะครับ แถวบ้านเนี่ยเรียกว่าจาโจโจโจครับผมอ่ะฉลาดเป็นอันดับหนึ่งของห้องนะครับฉลาดกว่าเจ้าคิดดังเหง่นั่นอีกอ่ะเชื่อไหมอ่ะเดี๋ยวเทอมเนี่ยผมทำให้ดูเลย
อ้าวแล้วทำไมเธอที่แล้วนายได้ที่สองอ่ะ
นั่นมัน
อะ
เทอมที่แล้ว แต่ว่าเทอมเนี่ยฉันจะทำที่หนึ่งได้ให้ได้เลยอ่ะคอยดูสิ
อ่า สวัสดีค่ะนี่ฮาวเช่เช่ ว่าชื่อว่าหลิงหลิง ที่บ้านก็เรียกว่าหลิงหลิงพออยู่ที่โรงเรียนก็เรียกว่าหลิงหลิงเหมือนกันค่ะ เสียเสีย
ลิงลิงใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าชื่อว่าหลิงหลิง
ลิงลิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลิงหลิงอ่ะหลิงหลิงอ่ะ
ลิงลิงใช่ไหมจ๊ะ
รออีกงอลิงลิงเองลิงอะ
หลิงหลิงอ่ะ
ลิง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 อ่ะ
หลิงหลิงโอ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ คุณครูขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นหน้าตาครูถึงจะดูออกดุนะคะแต่จริงๆแล้วคุณครูก็ดุนี่แหละค่ะแต่ว่านะคุณครูนะคะคุณครูเข้าใจนะคะว่านิสัยผู้หญิงน่ะมันเป็นยังไงก็ต้องมีอารมณ์แปรปรวนกันบ้างนะคะไม่เป็นไรค่ะเอาล่ะเชิญคนต่อไปค่ะ
ฮะ
ว้าย
อ่ะสวัสดีครับผมชื่อว่า
อ่ะ
เอ่อ
ชื่ออะไร
บอกดีไหมนะ
บอกเธอค่ะ
เอ่อ ผมชื่อว่าซูชิครับ
ว้ายชื่อน่ากินจังเลย
ถึงเอ่อถึงชื่อผมจะอร่อยนะครับแต่ว่า
อ่ะ
ผมก็แซ่บนะครับ
โอ้ย โอ้เป็นชื่อที่น่าประทับใจจริงๆเลยนะคะ
คุณครูครับ เขาก๊อปคำพูดของผมครับ
เงียบ เฮ้ย เอาละเชิญคนต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อว่าม่วงครับ ถึงผมจะตัวสีม่วงแต่ว่าผมก็มีสองเสียงนะครับ
เอาล่ะครูขอหักคะแนนของเธอนะจ๊ะ
เอ้า ทำไมครับ
ก็เพราะว่าเธอมีสองเสียงนะเธอเนี่ยโกงเพื่อนๆเข้าใจไหมคะคนอื่นเขามีแค่เสียงเดียวแต่ว่าเธอเนี่ยมีสองเสียง
แบบนี้ก็ได้
เอาล่ะหักสิบคะแนนไปคนต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อว่าเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอ้โหโอ้โหอาฮาครับชื่อเล่นชื่อว่าตู่ครับ
อ่ะต่อไปก็ตาฉันแล้วสินะเพื่อนตู่อ่ะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคนนะครับผมชื่อว่าเด็กชายประวิทย์วิบวับวิบวับเพื่อนเขาอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับเอ็นชิเลอร์ไมวิบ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 วับครับ ชื่อเล่นชื่อว่าป้อมครับ
อืมอืมอืมโอเคมีอีกไหมจ๊ะ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาละอ่านหนังสือต่อได้เชิญ
เออคุณครูครับ คือว่าคุณครูอะเพิ่งบอกว่าการเป็นผู้นำต้องทำยังไงไม่ใช่หรอครับ แล้วก็คุณครูอะบอกให้เปิดไปที่หน้าหน้าสองร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็คุณครูอะยังไม่ได้แนะนำตัวกับพวกเราเลยนะครับ
อ่ะใช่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 คุณครูยังไม่แนะนำตัวกับพวกเราเลยนะครับพวกเราเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าคุณครูอ่ะชื่ออะไรมาจากไหนนะครับ ใช่ใช่ใช่คุณครูอ่ะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับ
ใช่ใช่คุณครูยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับเฮ้ย
โอ้ ว้าย เธอที่ทำให้คุณครูหวั่นไหวจริงๆเลยนะจ๊ะแต่คุณครูยังไม่คิดอะไรหรอกเพราะนักเรียนไงนักเรียนนักเรียนเท่านั้นแหละจ้า เอาล่ะ เมื่อนักเรียนทุกคนอยากรู้ว่าคุณครูชื่ออะไรคุณครูเป็นใครคุณครูมาจากไหนจ๊ะคุณครูจะแนะนำตัวอย่างนี้เหรอจ๊ะ สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อว่าคุณครูมิสทรีนะจ๊ะ สะกดว่า M I S H ทรีนะจ๊ะ ว้าย อะไรกันเนี่ยจ๊ะนักเรียน แค่แนะนำตัวกับพวกเธอเนี่ย ก็หมดคาบแล้วเหรอจ๊ะ โอ้ย เอาล่ะจะเจอกันใหม่นะคะวันหน้าแล้วคะ วันหน้าเนี่ย แซ่บกว่านี้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกัน อืมอ่าฮะอืม อ๋ออืมอืมอืม อืมอ่าฮะอันนี้ความหมายดีนะ นะ เด็กชายซาซิมิ เด็กหญิงหลินหลิน เด็กชายตู่ เด็กชายม่วง เด็กชายซูชิ อืม ทำไมพวกเธอไม่ทำรายงานมาส่งอาจารย์ ฮะ บอกเหตุผลมาเดี๋ยวนี้
เออคือว่านะครับอาจารย์พอดีว่าผมเออตอนอยู่โรงโรงเรียนนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ยินที่อาจารย์สั่งนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำครับ
แต่ทำไม เด็กชายคิดาเงะถึงได้ทำมาส่งอาจารย์ล่ะฮะ พวกเธออยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ ฮะ
เออคือว่านะครับพอดีว่า เออผมขี้เกียจครับ <laughs>
อืมโอเคเหตุผลน่าพอใจสำหรับอาจารย์เลยทีเดียวเชียวเอ๊ะ ซาซิมิ
ครับผม
ไปยืนหน้าห้อง
Sir yes sir
คนต่อไป เด็กชายซูชิ ทำไมเธอถึงไม่ทำรายงานมาส่งอาจารย์ฮะ อืม
อ๋ออ๋อคืองี้นะครับอาจารย์พอดีว่าเมื่อวานนะครับหลังจากเลิกเรียนนะครับผมก็
อืม
ไปที่ตลาดนะครับแล้วก็ไปซื้อข้าวผัดมาหนึ่งจานนะครับแล้วก็กินตรงนั้นนะครับ
ทำไม ฮะ
หลังจากนั้นนะครับผมก็เอ่อขึ้นไปนั่งแท็กซี่นะครับเพื่อไปที่ห้างนะครับแล้วก็ไปดูหนังนะครับ
ว้าย
พอไปดูหนังเสร็จปุ๊บนะครับผมก็กลับมาที่บ้านครับพอกลับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บผมก็มาดูรายการเอ่อ
ทำไมจ๊ะ โอ้
ช่องฟ้าใสนะครับ YouTube อ่ะ
ช่องอะไรเนี่ย
อาจารย์เคยดูไหมครับ
ไม่เคยจ้ะ
ต้องไปหาดูนะครับ
โอเคจ้ะ
เขาทำการ์ตูนครับผมชอบมากเลยอ่ะ
หรอจ๊ะ
หลังจากนั้นนะครับผมก็ดูเสร็จนะครับผมก็ง่วงเลยครับ
ว้าย
พอผมง่วงเสร็จผมก็นอนเลยครับอาจารย์แล้วก็
โอเคจ้า เป็นเหตุผลที่น่าประทับใจอีกแล้วจ้าเธอเนี่ยนะ ถึงเธอจะเป็นลูกผอเอ้ยหลานผอ แต่เธอก็ไม่ควรทำอย่างนี้ไปยืนหน้าห้องถึงเธอจะหน้าตาดีแต่ครูก็ไม่ละเว้นหรอกนะจ๊ะ ต่อไปเด็กหญิงเหลนเหลน ทำไมเธอถึงไม่ทำฮะ
อ่าคือนี่นะอาชัง พอดีว่าไม่เข้าใจภาษาเท่าไหร่ว่าเพิ่งมาอยู่เมืองชิงมาอ่าสองปีเอง
อืม สองปี อืมแต่ประวัติของลือเนี่ยเอ้ย แต่ประวัติของเธอเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยไม่ใช่หรือจ๊ะ
ชัวช่วม
นี่เธอยังพูดภาษาไม่ค่อยได้เลยเหรอฮะ
ขอชวดนะจัง
ไปยืนหน้าห้องเฮ้ยพวกเธอนี่พอขี้เกียจแล้วเหตุผลเยอะจริงๆ
ตาตาตาผมแล้วใช่ไหมครับเออคือว่านะครับอาจารย์พอดีว่าผมอะ ต้องไปช่วย เด็กชายป้อมทำงานครับผมก็เลยไม่ได้ทำครับ
อ่ะ อ่ะ แต่แต่ว่านายบอก
นะ ทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม
อ่ะ อ่ะได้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 เลยเพื่อนตู่อ่ะอาจารย์ครับคือคือว่า เด็กชายตู่เขาไปช่วยผมทำรายงานครับก็เลยไม่ได้ทำมาส่งอาจารย์ครับ
อืม ก็เข้าท่าดีนะจ๊ะช่วยอีกคนนึงทำแรงงานก็เลยไม่ได้ประส่งอาจารย์โอ้เข้าใจแล้วจ้า ไปยืนหน้าห้อง ทั้งคู่เลย เอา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 ทำอะไรอ่ะฮะยังไม่ไปอีกไป อืม พวกเธอนี่เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้เลยนะจ๊ะ โตขึ้นมาเนี่ยพวกเธอจะทำอะไรเออขนาดรายงานของคุณครูหนึ่งเล่มสองร้อยหน้าพวกเธอยังไม่ทำ ฮะ พวกเธอนี่ต้อง เดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นี่นี่นี่ พวกนายพวกนาย จริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ก็สั่งแค่สองหน้า ให้ไปทำรายงานแค่สองหน้า <laughs> ดีนะที่พวกเราอ่ะทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์อ่ะเขาสั่งแค่สองหน้าเองอ่ะพวกนายหูไม่ดีไงไม่ได้ยินอ่ะ
เฮ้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  สมน้ำหน้า ใช่ใช่ใช่ขนาดฉันไม่ได้ทำนะฉันยังไม่ได้ออกไปหน้าห้องเลยอะ <laughs>
มาแล้วค่ะพวกเธอรับโทษซะเถอะ